การบริหารส่วนตำบลนาหมื่นศรี ประวัติความเป็นมา องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมื่นศรี เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งในหกองค์การบริหารส่วนตำบล ของอำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ได้รับการจัดตั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศทั่วไป เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตอนพิเศษ ห้าสิบสอง ง ลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นไป โดยปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง มีเนื้อที่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ หรือประมาณ ยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร และแบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านไสใหญ่ หมู่ที่สอง บ้านนาหมื่นศรี หมู่ที่สาม บ้านวังถ้ำ หมู่ที่สี่ บ้านไสเดือย หมู่ที่ห้า บ้านนาจิก หมู่ที่หก บ้านหัวเขา หมู่ที่เจ็ด บ้านไสบ่อลึก และหมู่ที่แปด บ้านควนสวรรค์ค่ะ ที่ตั้งสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์ห้า หมู่ที่แปด ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมื่นศรี มีสังกัดสถานศึกษาได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือ สพด จำนวนหนึ่งโรง และโรงเรียนระดับประถมศึกษา จำนวนสองโรง และ หนึ่งในจำนวนสองโรง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสหนึ่งโรงค่ะ
เรามาดูโครงสร้างองค์กรกันนะคะ โครงสร้างองค์กรของอบตนาหมื่นศรีนะคะ อบตนาหมื่นศรีจะประกอบไปด้วยฝ่ายประธานสภาแล้วก็ฝ่ายนายกอบตนะคะ มาดูฝ่ายประธานสภาก่อนเลยค่ะ ฝ่ายประธานสภาจะประกอบไปด้วยหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายบุญธรรมคงยิ้มค่ะ รองประธานสภาหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายจำรูญพันตองค่ะ เลขานุการหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายสุพลศรีโยธา จากนั้นจะประกอบไปด้วยสมาชิกสภาจำนวนแปดคนค่ะ เรามาดูฝ่ายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันบ้างนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายวิโรจน์ยอดำค่ะ แล้วก็รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนสองคนค่ะ รองนายกคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือนายยุทธนาดำแก้วค่ะ รองนายกคนที่สองนายยันยงเจอจื้นจิตนะคะ แล้วก็เลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายนิคมนาศรีค่ะ ผู้มีอำนาจรองมาจากนายกนะคะ ก็คือปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะจำนวนหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายสุพลศรีโยธา รองลงมานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสำนักปลัดค่ะ กองคลัง กองช่าง แล้วก็หน่วยตรวจสอบภายในนะคะ สำนักปลัดหัวหน้าสำนักปลัดก็คือนายวีนาด้วงสาค่ะ กองคลังนะคะ ผู้อำนวยการกองคลังก็คือนางสาวจันทนพรเกียรติสุขค่ะ กองช่างนะคะ ผู้อำนวยการกองช่างก็คือนายกิติศรีสุขค่ะ
ภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานหลักๆที่ทำก็คืองานปฏิบัติธุรการนะคะ รูปแบบที่ที่ทำนะคะก็คือลงทะเบียนรับส่งหนังสือ แล้วก็ดูรับหนังสือจากหน่วยงานภายนอกก็คือที่ที่มาติดต่อในองค์กรนะคะ แล้วก็ดูหนังสือ ดูหนังสือรับค่ะจากเว็บไซต์ระบบอีสารบัญแล้วก็สารบัญจังหวัด แล้วก็ที่ว่าการอำเภอนายงนะคะ จากนั้นก็คือเดินส่งหนังสือไปยังหัวหน้าสำนักปลัดค่ะ แล้วก็ปลัดแล้วก็นายกนะคะ นอกจากนี้ก็จะทำงานเกี่ยวกับลงพื้นที่ของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนในเรื่องแผนพัฒนาประชาคมค่ะ แล้วก็ลงพื้นที่เกี่ยวกับของนักนิติกรค่ะ ก็คือประชาชนมาร้องทุกข์ค่ะ ก็จะลงพื้นที่ในนั้น เช่น ลงพื้นที่เกี่ยวกับฟาร์มฟาร์มสุกรนะคะ ที่ประชาชนร้องทุกข์เกี่ยวกับส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
อุปสรรคที่ได้พบเจอขณะฝึกงานก็คือเครื่องปริ้นค่ะ เครื่องปริ้นนะคะค่อนข้างบางครั้งนะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานในในการที่จะกระดาษออกมาค่ะ หรือว่ากระดาษติดบ้างค่ะ ข้อสองเลยค่ะ ความเสี่ยง ความเสี่ยงในขณะลงพื้นที่หรือว่าเสี่ยงในขณะตอนอยู่ในสำนักงานค่ะ แนวทางแก้ไขนะคะ หนึ่งนะคะ ต้องใจเย็นค่ะ ไม่สั่งซ้ำรอจนกว่ากระดาษจะออกมา หรือว่าถ้ากระดาษติดก็คือปิดเครื่องค่ะ แล้วก็เอากระดาษนั้นออกมาค่ะ สองนะคะก็คือความเสี่ยงในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ก็คือพกแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ปิดปิดแมสมิดชิดในขณะลงพื้นที่หรือว่าอยู่ในสำนักงานค่ะ